Morning ฮัลโหลทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ปกติลิสจะตื่นเวลาประมาณ 7-8 โมงนะคะ นอนดึกแค่ไหนก็จะตื่นประมาณนี้นะคะ
ตอนตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ทุกๆเช้าเนี่ยลิสก็จะดื่มน้ำเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือดื่มให้ได้มากที่สุดเนาะ จากนั้นนะคะก็พยายามจะ ผลักดันตัวเองนะคะ ออกมาจากที่นอนแล้วก็ต่อมาก็จะเข้าห้องน้ำนะคะ ไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็ อึๆนะคะ
เพิ่งตื่นเลยเนี่ย ก็จะบวมๆ เดี๋ยวไปล้างหน้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
หลายๆคนก็ถามลิสกันเข้ามานะคะว่าลิสแบ่งเวลายังไงลิสพักผ่อนยังไงนะคะ คือใน1วันเนี่ยลิสทำหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาพักผ่อนของลิสจริงๆแล้วก็คือช่วงเช้าค่ะ ลิสค่อนข้างจะ enjoy กับการทาสกินแคร์มากๆเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของวันที่ลิสได้พักเยอะที่สุดแล้วค่ะ ก็จะทา eye cream แล้วก็ตอนเช้านะคะก็จะทา oil ลงไปด้วย เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็นมากนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมอยเจอไรเซอร์ตามปกติเลยค่ะ สิ่งที่ลิสทำมาตลอดนะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามลิสก็ต้องทานข้าวเช้านะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยลิสจะไม่มีแรงไปทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าทำงานหนักมาก ปกติแล้วตอนเช้าเนี่ยลิสก็จะทำอะไรง่ายๆกินอย่างเช่น ไข่ขนมปังอะไรอย่างนี้นะคะ วันไหนที่ซื้ออะโวคาโดมาอย่างเงี้ยลิสก็จะเอามาประกบกับขนมปังด้วย อะโวคาโดนะคะลิสก็จะทำการบดๆให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ทาที่ขนมปังแบบนี้ โปะด้วยไข่นะคะ แล้วก็ทำเป็นแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกๆเช้าเนี่ยที่ลิสขาดไม่ได้เลยก็คือการดื่มนมนะคะ แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือลิสไปตรวจเจอมาว่าลิสแพ้นมวัวนะคะ ลิสก็เลยทานนมโอ๊ตแทน แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นช่วงก่อนที่ลิสจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นสิวนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าลิสเป็นสิวตรงนี้นอนดึกแค่2วันเองอะมันก็ขึ้น แล้วก็รอยสิวต่างๆก็เริ่มจางลงแล้วนะคะ คิ้วก็ยังรกเหมือนเดิม
ต่อมาก็ถึงเวลาที่เรียนภาษาญี่ปุ่นกับพัตโตเซนเซแล้วนะคะ ลิสก็จะเรียนวันละ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ
に
เจอแกทุกเช้าเลย
晩ご飯を
ลิสเพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นกับพัตโตเซนเซนะคะ
食べます。それから、
ได้ประมาณ1เดือนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บทที่6ของเนโนะนิฮงโกะเล่ม1แล้วนะ
テレビを見ます。
เดี๋ยวเราลองอ่านไปด้วยทีละวรรคแล้วแปลเป็นภาษาไทยไปด้วยสิ
คะ
もう一度。
น่าจะแกล้งหนูใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการอ่าน
เอา
มิราซังว่า
ตะกุกตะกักไปบ้างนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าคนเราก็เพิ่งเริ่มเรียนนะเนาะ
毎朝7 時に起きますแปลว่ามิราซังเนี่ยทุกๆเช้าเขาจะตื่น7 โมง
はい。
朝ごはんはいつもパンとコーヒーですก็อาหารเช้าของเขาเนี่ยก็จะ
ตอนนี้ก็จะมาทำการบ้านภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ ปกติลลิตมีเรียนมินาโนริฮงโกะเนี่ย ก็คือวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ มานั่งทวนก่อนที่จะไปเรียนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรียนก็ทวนทำการบ้านตลอดนะคะ ไม่เคยมีขาดตกบกพร่องนะคะ ลิจะใช้ iPad นะคะในการเรียน แล้วก็จะมีสมุดโน้ตจดแยกนะคะ แบบนี้ ง่วงจัง ก็ช่วงนี้ก็คือทำงานพวกสอนหนังสือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาจัดๆเลย
เมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมานะคะลิสก็ได้ตัดสินใจเปิดร้านนะคะ ที่ชื่อว่าการบ้านคิลเลอร์นะ เป็นร้านที่เอาไว้สอนนะคะ พิเศษภาษาอังกฤษนะคะ ช่วยสอนการบ้าน รับแปล journal หรือว่าแปล paper ต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำคนเดียวเนาะ แล้วก็ได้เสียงตอบรับกลับมาดีมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อแล้วก็มาเยี่ยมชม IG List ได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ที่เปิดก็จะมีคอร์ส conversation นะคะ แล้วก็คอร์สภาษาอังกฤษจากศูนย์นะคะ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็คืออ่านไม่ออกเลยสักตัวอย่างนะคะ ลิสก็จะช่วยสอนอ่านให้ใหม่หมดเลยนะ ลิสจะมีการรับงานแล้วก็เริ่มสอนนะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณสักช่วง5โมงเย็น แล้วก็ถ้าสมมติว่าวันไหนที่ว่างหรือว่าวันไหนที่ตารางเรียนของเด็กไม่มีนะคะ ลิสก็จะมานั่งวาดรูปเล่นค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนลิสก็จะรู้เลยว่าลิสเนี่ยโอ้โหชอบวาดรูปมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการพักผ่อนที่สุดของลิสก็คือการได้คุยกับคุณแฟนนะคะ
เป็นหนึ่งใน vlog นะ
ก็คือด้วยความที่แฟนอยู่ไทยแล้วลิสอยู่อังกฤษเนาะ
รักนะ เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียง
เพราะฉะนั้นก็คือต่างกัน 7 ชั่วโมง แล้วเขาเป็นคนนอนเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิสก็จะมีเวลาคุยกับแฟนแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นค่ะ
ใกล้ๆหน่อย ลายยับเต็มเลย น่ารัก
นอกจากนั้นเนี่ยตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนของลิสนะคะ
ตอนนี้ก็ทำข้าวเย็นนะ
ลิสก็จะโทรหาคุณแม่ตอนเช้านะคะ
ก็เดี๋ยวรอ
เพราะว่าตอนนั้นก็จะเป็นเวลา
อันนี้เสร็จ
7 โมงเช้าและก็จะเป็นช่วงที่คุณแม่ตื่นพอดี
มันจะเป็นคาเฟ่แซลมอนนะ
จากนั้นนะคะพอคุยกับแฟนเสร็จลิสก็จะมาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวง่ายๆนะคะ ก็คือเอาเข้า air fryer แล้วก็ทำผัดเห็ดแล้วก็โรยด้วยงานะคะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนจริงๆของลิสแล้วค่ะ ก็คือเป็นช่วง free time ตั้งแต่หลัง1ทุ่มเป็นต้นไปยัน3ทุ่มนะคะ ลิสก็จะหาเวลาเนี่ยมาดูการ์ตูนเล่นนะคะ
ตอนนี้ก็คือติดดู Netflix มากนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยลิสก็จะดูเป็นพวกอนิเมะนะคะ หรือเป็นพวก movie ตอนเดียวจบนะ ประเภทหนังที่ชอบเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก
นี่เป็น Fullmetal นะคะ
สืบสวนสอบสวนนะคะ
เราโคตรชอบอะเอาจริงดูกี่ครั้งก็ <laughs> ยังชอบเหมือนเดิม
เพราะว่าเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจังนั่นแหละลิสก็เลยเริ่มฟังภาษาญี่ปุ่นออกบ้างแล้วนะคะ หลังจากช่วงเวลา3ทุ่มนะคะลิสก็จะนั่งเคลียร์งานค้างนะคะ อ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นเตรียมเรียนสำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วก็ จะเคลียร์พวกงานค้างหรือว่าออเดอร์ด่วนๆนะคะ
ดีนะคะ
จากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นงานแปลหรือว่าจะเป็นการบ้านก็ตามนะคะ
ใช้อันเดียวกับเมื่อเช้าเลย คือชอบ eye cream อันนี้ตรงที่ว่าหนึ่งนะคะ ก็คือ applicator ของมันเนี่ย มันจะเป็น แบบแท่งเย็นๆแบบนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วง3ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ย ลิสก็จะต้องนั่งเคลียร์งานค้างนะคะ หรือว่าตัดคลิป YouTube นั่งทำตัว Artwork นะคะลงใน IG นะคะ
อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ
ก็จะทำรีวิวที่เด็กๆเนี่ยให้ feedback กลับมากับการสอนของลิสนะคะ
ของกับตัวเหมือนเมื่อเช้านะคะ
จากนั้นลิสก็จะไปอาบน้ำนะคะ ก็ทาครีมเหมือนเมื่อเช้าเลย แต่ว่าตอนกลางคืนนี่ก็คือโบกตัวโบกคอโบกหนักๆเลยนะคะ เพราะว่าอากาศแห้งมากอันนี้ก็จะเป็นยานะคะ ก็คือลิสจะกินยาทุกวันนะคะ ก่อนนอนไม่ให้ขาดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย 30 นาทีค่ะ ลิสก็จะเตรียมตัวไปนอนแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้าง เป็น vlog ที่ real มากเลยค่ะใน1วัน คือลิสแทบไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ